สวัสดีค่ะ พวกเรา Little Girl ค่ะ
โบตี้ค่ะ
บันนี่ค่ะ ออมทองค่ะ
นาเดียค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ขาดไปอีกหนึ่งคนนะคะ กับจริงจังค่ะ เพราะติดภารกิจแข่งขันไอซ์สเก็ตจึงไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเชิญชวนเพื่อนๆร่วมกิจกรรม คิดขับขับคิดค่ะ กับกิจกรรมวันแม่ โดยพวกเราก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ ร่วมกันส่งภาพถ่ายที่ถ่ายคู่กับคุณแม่มาร่วมกิจกรรมกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อย่างไรก็สามารถส่งมาได้หมดเลย ขอให้เป็นภาพที่แสดงความรักระหว่างคุณแม่กับลูกเท่านั้นเองค่ะ
ติดตามชมได้ที่ Facebook คิดขับขับคิดได้เลยค่ะ โอ้โห ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ หมดเขตร่วมกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้เท่านั้นค่ะ
รีบๆส่งกันมาเยอะๆนะคะ จะจับฉลากผู้โชคดีในรายการ Kids Club Clubkid Special Day ค่ะ และผู้โชคดีจะได้รับกล้องดิจิตอล Canon PowerShot ค่ะ
Little Girl สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย